สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ เป็นนักทัศนมาตรค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องโรควุ้นในตาเสื่อมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับโรควุ้นตาเสื่อมกันนะคะ ซึ่งตาของเราอะค่ะ จะมีวุ้นตาอยู่ทางด้านหลังของช่องม่านตาค่ะ เพื่อคงรูปร่างของตาค่ะ เมื่อมีอายุมากขึ้นหรือเกิดจากภาวะบางอย่างอะค่ะ จะทำให้วุ้นตาเสื่อมลง พอเสื่อมอะค่ะ มันจะหดตัวเป็นก้อนเป็นตะกอนค่ะ กลายเป็นเห็นจุดสีดำ เป็นจุดเล็กๆ หรือเป็นเส้นๆค่ะ ลอยไปลอยมาที่ตา ทำให้เกิดความรำคาญได้ในส่วนนี้ค่ะ จะเรียกว่าเป็นภาวะ posterior vitreous detachment ค่ะ ภาวะขณะที่วุ้นตาลอกออกจากจอประสาทตาค่ะ จะมีการฉีกขาดของหลอดเลือดบริเวณจอประสาทตา ทำให้เกิดเป็นเงาดำค่ะ บดบังการมองเห็น ถ้าหากเกิดการดึงรั้งบริเวณที่เป็นจุดยึดแน่นนะคะ ระหว่างวุ้นตากับจอประสาทตา อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าจอประสาทตาหลุดลอกค่ะ ซึ่งจะมีอาการเห็นแสงไฟสว่างวาบเข้ามาในตานั่นเองค่ะ หากไม่ได้รีบเข้ารับการรักษาจะทำให้สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรได้ค่ะสำหรับสาเหตุการที่จะทำให้เกิดวุ้นตาเสื่อมได้นะคะหนึ่งเลยเกิดจากความเสื่อมค่ะ ตามอายุของเราปกติทั่วไปค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่พบค่ะสองเกิดจากการอักเสบหรือการติดเชื้อภายในตาค่ะ ในส่วนของวุ้นตาหรือจอประสาทตาด้านหลังค่ะ เช่น เกิดจากภูมิคุ้มกันร่างกายตนเอง เกิดจากโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็งเป็นต้นค่ะ สุดท้ายเกิดจากอุบัติเหตุค่ะทำให้มีเลือดออกในวุ้นตา ตรงนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นสาเหตุสำคัญเหมือนกันค่ะ ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงในการทำให้เกิดวุ้นตาเสื่อมนะคะหนึ่งเลยพบในคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะสองในกลุ่มคนที่มีภาวะสายตาสั้นมากๆค่ะสามในกลุ่มคนที่เคยมีอุบัติเหตุทางตาค่ะสี่เกิดจากภาวะแทรกซ้อนหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกค่ะห้าเบาหวานขึ้นจอตาและสุดท้ายนะคะ เกิดในคนที่มีอาการอักเสบภายในตาค่ะ อาการของวุ้นตาเสื่อมนะคะหนึ่งเลยที่เจอบ่อยๆค่ะ ก็คือจะเห็นเงาดำลอยไปลอยมาค่ะ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสองเห็นแสงสว่างวาบเข้ามาในตาค่ะ และสุดท้ายค่ะ เห็นเงาดำค่ะคล้ายม่านเข้ามาบดบังการมองเห็นค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากมาตรวจวัดสายตานะคะ มาพบกันได้ที่ร้าน G G Glasses ค่ะ แล้วพบกันนะคะ